คือหลังจากนี้นะครับก็คงจะว่ากันไม่ได้แล้วว่าเฮ้ยไอเครื่องบินกิบกิบอะไรของเองน่ะมันไม่เคยรบจริงซะเลยไม่เคยออกการสู้รบหรือว่าไม่ไปสู้รบกับใครที่ไหนสู้ เอฟ สิบหก ของฉันไม่ได้คงจะไม่มีคำนั้นหลุดออกมาแล้วนะครับเพราะว่ากริพเพนไทยนะครับนับว่าเป็นกริพเพนชาติแรกของโลกครับที่ได้มีการปฏิบัติการนะครับในภารกิจการรบจริงนะครับนั่นก็คือการเข้าไปทิ้งระเบิดนะครับในฝั่งข้างบ้านเรานะครับที่มีปัญหากับเรานั่นแหละนะครับอย่างที่เรารู้กันนั่นก็คือกัมพูชาครับซึ่งนี่นะครับนับเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเราและก็ครั้งแรกของโลกครับที่นำกริพเพนไปใช้ในภารกิจการรบจริงซึ่งในภารกิจครั้งนี้จะเริ่มต้นขึ้นมายังไงมีเหตุการณ์อะไรบ้างหน้าบ้านหลังบ้านเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้นะครับแอดนั้นจะขอมาพูดถึง First Strike Combat นะครับของ Gripen C และ Gripen D ของทางประเทศไทยเรานะครับซึ่งนับได้ว่านะครับการที่ Gripen ไทยเราได้มีการ โจมตีนะครับหรือว่าปฏิบัติภารกิจรบจริงนะครับในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของไทยนะครับที่ได้มีการใช้ Gripen และเป็นครั้งแรกของโลกด้วยเช่นกันนะครับที่นำเครื่องบิน Gripen jas สามสิบเก้า นี้เข้าไปปฏิบัติการนะครับในภารกิจการรบจริงเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับถึงแม้ว่าประเทศ sweden เองนะครับจะมีเครื่องบิน Gripen เยอะแยะนะครับที่ผลิตขึ้นมาแล้วก็ใช้งานในกองทัพอากาศของตนเนี่ยแต่ทว่าครับเครื่องบินเหล่านั้นครับมีหน้าที่เพียงแค่สกัดกั้นนะครับเข้าเฝ้าระวังนะครับและก็ปฏิบัติการฝึกเพียงเท่านั้นนะครับไม่เคยมีการนำเครื่องบินกริพเพนไปใช้ปฏิบัติการในภารกิจการรบจริง มีแต่ประเทศไทยเราครับที่มีการใช้กริพเพนในภารกิจการรบจริงเพราะว่าเริ่มต้นนะครับกริพเพนเนี่ยจะมีการปฏิบัติการยังไงนะครับตั้งแต่หลังบ้านไปหน้าบ้านที่เพื่อนๆได้เห็นข่าวกันเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนั้นนะครับมันมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับของทางประเทศไทยและก็ทางประเทศกัมพูชานะครับ ด้วยเวลาประมาณนะครับ ศูนย์เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับก็มีการรายงานนะครับของหน่วยทหารที่อยู่แนวหน้านะครับว่ามีเหตุการณ์ได้ยินเสียงนะครับ ยู เอ วี ของทางฝั่งกัมพูชาบินวนนะครับอยู่ในบริเวณถึงแม้ว่ามันจะไม่เห็นตัวนะครับหลังจากนั้นครับเหตุการณ์เหล่านี้มันก็เริ่มดุเดือดขึ้นนะครับตั้งแต่ทหารกัมพูชานะครับเดินถือ อาร์ พี จี เข้ามามีการยิงปะทะกันอะไรต่างๆนะครับเพื่อนๆก็น่าจะได้ดูข่าวและก็น่าจะได้เห็นกันมาพอสมควรละซึ่งส่วนแรกครับ ในส่วนที่มีการยิงมีการปะทะกันขึ้นมามันยังถือว่าน้อยนิดครับแต่เมื่อกัมพูชานะครับใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาในฝั่งไทยครับจนได้รับความเสียหายนะครับในพื้นที่ที่เป็นชาวบ้านนะครับรวมไปถึง ศูนย์บริการน้ำมันอะไรต่างๆนะครับที่โดนการโจมตีของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของทางฝั่งกัมพูชายิงเข้ามาเนี่ยทางกองทัพว่าไม่ได้แล้วนะครับคือเราจะปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไม่ได้ตอนนั้นครับกริพเพนได้รับคำสั่งครับให้ standby เตรียมตัวครับเพื่อที่จะรอคำสั่งนะครับให้โยกย้ายเครื่องบินนะครับเพื่อที่จะไปสนับสนุนทหารบกนั่นก็คือในพื้นที่ยุทธศาสตร์นะครับที่จะโยกเครื่องบินจากกองบินเจ็ดนะครับซึ่งมันจะอยู่ค่อนข้างไกลนะครับจากพื้นที่ที่กริพเพนนั้นจะต้องไปปฏิบัติการจริงๆครับหากมีการสู้รบขึ้นมาจริงๆแต่ทว่าครับ เอฟ สิบหก ที่อยู่หน้างานครับนั่นก็คือ เอฟ สิบหก ของทางกองบินสี่นะครับแล้วก็ เอฟ สิบหก ทางกองบินหนึ่งก็ได้มีการติดตั้งระเบิดกับเตรียมความพร้อมไว้เป็นที่เรียบร้อยเราจะไม่พูดถึง เอฟ สิบหก กันเยอะในคลิปนี้เราจะให้ Gripen นะครับเป็นตัวเอกเดี๋ยว เอฟ สิบหก แอดจะมาเล่าให้ฟังอีกคลิปนึงละกันว่าบทบาทเขาเนี่ยจะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับหลังจากนั้นครับ Gripen ก็ได้รับคำสั่งให้ standby ครับในวันนั้นนะครับรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเป็นวันที่ Gripen ครับเตรียมตัวออกศึกครั้งแรกเมื่อช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงครับก็ได้มีคำสั่งนะครับให้ทางกองบินเจ็ดนี้เตรียมการครับเพื่อที่จะส่งเครื่องบินขึ้นไปสนับสนุนนะครับการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาบริเวณชายแดนนะครับซึ่งเมื่อได้รับคำสั่งมาครับทางหน่วยก็มีการแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ทุกส่วนนะครับว่าให้มีการเตรียมความพร้อมหลังจากนั้นครับก็ยังคงมีการสู้รบและก็การยิงกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ เอฟ สิบหก ก็ได้มีการไปถล่มนะครับทิ้งระเบิดในบางพื้นที่ของทางฝั่งประเทศกัมพูชานะครับที่เขาส่งกำลังสนับสนุนนะครับเพื่อที่จะมาโจมตีใส่พี่น้องประชาชนและก็ทหารไทยเรานะครับเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงตรงครับก็ได้มีคำสั่งครับให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่เตรียมความพร้อมหรือว่าเป็นหน่วยบินแยกนะครับซึ่งเขาจะมีชื่อเรียกว่า เจ็ดศูนย์หนึ่งสอง ครับซึ่งรายชื่อของคนที่อยู่ใน เจ็ดศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยก็คือคนที่จะเตรียมความพร้อมครับที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นะครับเข้าไปสนับสนุนเครื่องบินในการโจมตีในการสู้รบแบบกรณีพิเศษหรือว่าในยามสงครามนั่นเองนะครับก็ได้มีการเรียกรวมกำลังพลนะครับเข้าประชุม หลังจากประชุมเสร็จนะครับประมาณบ่ายสองเห็นจะได้นะครับก็ได้มีการจัดแจงครับเตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออะไรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับตั้งแต่เวลาเก้าโมงนะครับก็ได้รับคำสั่งแล้วว่าเอ้ยเตรียมความพร้อมนะ standby นะอ่าเดี๋ยวเราจะมีคำสั่งนะครับหลังจากนั้นบ่ายโมงครับมีการประชุมกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นประมาณสักบ่ายสองหลังจากประชุมเสร็จนะครับครึ่งชั่วโมงก็มีคำสั่งครับให้ deploy หน่วยหลังจากมีคำสั่งครับประมาณไม่เกินสามชั่วโมงครับนั่นก็คือเวลาประมาณห้าโมงเย็นครับเครื่องบิน Gripen ก็ได้ take off ออกจากกองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีครับเพื่อไปอยู่ในพื้นที่ของกองบินที่จะเขานั้นไปทิ้งระเบิดหรือว่าเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะไปทิ้งระเบิด เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดบินขึ้นไปจากกองบินเจ็ดเนี่ยไปสามารถโจมตีทางฝั่งกุนคแมได้ไหมก็ถามว่าทำได้ครับแต่ทว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไกลนะครับมันก็ต้องเปลืองทั้งเชื้อเพลิงแล้วก็ โอกาสที่จะบินกลับมาโอกาสที่จะใช้เครื่องยนต์อย่างเต็มที่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะงั้นเราเลยร่นระยะทางนะครับย้ายไปอยู่ที่กองบินใกล้ๆนะครับเพื่อที่จะให้มีการโหลดอาวุธขึ้นไปนะครับให้มีการเตรียมความพร้อมและก็ให้ปฏิบัติการนะครับที่สะดวกที่สุดนั่นเองนะครับเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์ศูนย์ นะครับก็ได้มีการ take off ของเครื่องบินกริพเพนนะครับโยกย้ายหน่วยไปนะครับยังกองบินหนึ่งนะครับจังหวัดโคราชนั่นเองนะครับเมื่อกริพเพนอะไร landing กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเจ้าหน้าที่หน้างานนี่ก็คือแบบพร้อมเต็มที่ว่าเฮ้ยจัดเลยไหมจัดเลยไหมอะไรประมาณนะครับในทีแรกนะครับก็มีการตั้งเป้าไว้นะครับว่าคืนนี้ถ้าหากทหารบกมีการขอสนับสนุนนะครับก็จะส่งกริพเพนนี่แหละขึ้นไปปฏิบัติการครับแต่ทว่าครับในคืนนั้นก็ไม่ได้มีการเรียกร้องนะครับจากฐานบกมามากนักนะครับเพราะงั้นเลยส่งเป็น เอฟ สิบหก นะครับเข้าไปตัดสายกำลังบำรุงของทางฝั่งกัมพูชาแทนครับถัดมาครับในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมครับนั่นคือวันแรกที่กริพเพนของเรานะครับได้มีการลงสนามจริงครับหรือว่าลงไปปฏิบัติภารกิจในการโจมตีจริงๆนะครับและอาวุธชิ้นแรกที่กริพเพนใช้นั่นก็คือ จี บี ยู สิบสอง ครับ หรือว่าระเบิด ห้าร้อย ปอนด์ครับที่ประกอบรวมเข้ากับชุดเลเซอร์นั่นเองนะครับก็คือจะมีการชี้เป้าจากภาคพื้นดินนะครับโดยหน่วย ซี ซี ที หรือว่า แอล ดี พี ของทางเครื่องบิน Gripen เองนะครับแล้วแต่สภาพอากาศในเวลานั้นนะครับว่าถ้าเกิดสภาพอากาศเปิดอะไรประมาณนี้ก็จะมีการใช้ pod จากเครื่องบินนะครับในการชี้เป้าแต่ถ้าว่าถ้าสภาพอากาศปิดอะไรประมาณนี้นะครับก็จะให้หน่วย ซี ซี ที ภาคพื้นดินนะครับเป็นคนชี้เป้าแทนเพื่อความแม่นยำของระเบิดนำวิถีของเรานะครับที่จะไปโจมตีเป้าหมายได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับซึ่งในวันนั้นครับก็จะมีการติดตั้งนะครับ จี บี ยู สิบสอง จำนวนลำละสองลูกครับจำนวนห้าลำนะครับแต่ว่าก็ได้บินจริงๆก็คือสามลำอีกสองลำเนี่ยก็เก็บไว้เป็น spare นะครับหากเกิดกรณีสามลำแรกนั้นไม่สามารถขึ้นบินได้ครับแล้วก็ไอ้สองลำที่เหลือเนี่ยก็เตรียมความพร้อมสำหรับการปฏิบัติภารกิจครั้งต่อไปและนี่ก็คืออาวุธหลักครับหรือว่า First Combat ที่ Gripen นั้นได้เอาไปใช้งานและนอกจาก จี บี ยู สิบสอง เนี่ยหรือว่าห้าร้อยปอนด์แบบนำวิถีด้วยเลเซอร์แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีการติดตั้งครับ เอ็ม ไนน์ ครับซึ่ง เอ็ม ไนน์ เนี่ยก็จะเป็นจรวดนะครับนำวิถีอากาศสู่อากาศครับที่ส่องวิถีด้วย ไอ อาร์ นะครับที่จะไปตามจับด้วย ไอ อาร์ เอาไว้ป้องกันเครื่องบินของตนเองนะครับหรือว่าป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ไม่ว่าจะปกป้องสาม Gripen เองนะครับหรือว่าปกป้อง เอฟ สิบหก ที่ร่วมหมู่ไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ด้วยกันนั่นเองนะครับและนอกจาก เอ็ม ไนน์ แล้วก็ จี บี ยู สิบสอง แล้วเนี่ยนะครับ chaff กับ flare ครับซึ่ง chaff กับ flare เนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญครับที่เครื่องบินเวลาไปปฏิบัติภารกิจการรบอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจำเป็นที่ต้องใช้ครับในส่วนของ chaff เนี่ยก็จะมีหน้าที่ครับที่จะเอาไว้ล่อลวงระบบเรดาร์นะครับเพื่อที่จะหลอกลวงให้เครื่องบินของเราเนี่ยสามารถหลบเลี่ยงสัญญาณเรดาร์ของฝั่งศัตรูได้ครับส่วน flare ครับหากถ้าเกิดว่ามีการยิงขึ้นมานะครับของฝั่งศัตรูนะครับเพื่อที่จะมาทำลายเครื่องบินเรานะครับ หากอาวุธที่เขาใช้นั้นนะครับเป็นระบบติดตามด้วยความร้อนนะครับหรือว่า ไอ อาร์ เนี่ยเราก็สามารถใช้ flare นี่แหละครับเพื่อที่จะล่อลวงนะครับอาวุธนำวิถีเหล่านั้นของเขานะครับเพื่อที่จะเอาตัวรอดนะครับหรือว่าเอาเครื่องบินของเรานั้นกลับมายังฝั่งฝันหรือว่ากลับมายังฐานบินของเราได้เออแอดก็เวอร์ไปนะฝั่งฝันอะไรล่ะนะครับนั่นแหละครับเมื่อมีการติดตั้งนะครับอาวุธทั้งสามชนิดนี้เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือ จี บี ยู สิบสอง ครับจำนวนสองลูกต่อหนึ่งลำนะครับ เอ็ม ไนน์ จำนวนสองนัดต่อหนึ่งลำนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี แอมแรม นะครับแต่ว่า แอมแรม นี้เอาไว้ส่องเรดงเรดาร์เท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ยังมี แอล ดี พี ครับหรือว่า Lightning Targeting Pod นะครับซึ่งเอาไว้ชี้เป้านะครับภาคอากาศนั่นเองนะครับหลังจากมีการติดตั้งอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มีการส่งคำขอมาครับจากฝั่งฐานบกว่าเราพบนะครับฐานปฏิบัติการและก็ฐานส่งกำลังบำรุงของทางฝั่งกัมพูชาต้องการนะครับเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงครับและก็โจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำเราเลยมีการนะครับเลือกใช้ Gripen ในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ครับซึ่ง จี บี ยู สิบสอง เนี่ยจำนวนห้าร้อยปอนด์เนี่ยก็คือถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับเครื่องบิน Gripen ก็คือ หนึ่งพัน ปอนด์เพียงเท่านั้นต่างกันครับกับ เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก ก็บรรทุกไปทีนะครับกว่า สามพัน ปอนด์กันเลยทีเดียวนั่นก็คือห้าร้อยปอนด์ข้างละสามลูกนะก็คือรวมกันเนี่ยก็คือ สามพัน ปอนด์แต่ถ้าว่าความแม่นยำครับเราต้องใช้ Gripen เมื่อ Gripen นะครับได้รับคำสั่งนะครับให้ไปโจมตียังฐานทัพของทางฝั่งกัมพูชาครับซึ่งแอดอยากจะเล่าเหตุการณ์นะครับภาพที่ cockpit นักบินเขาได้มีการบันทึกออกมานิดนึงแล้วกันนะครับในส่วนนั้นครับตอนที่ Gripen นะครับกำลังเข้าใกล้นะครับบริเวณที่จะเป็น target นะครับก็จะมีเห็นนะครับว่าทหารในของทางฝั่งเขาเนี่ยวิ่งไปวิ่งมานะครับบ้างก็เหมือนจะวิ่งหนีครับบ้างก็เหมือนจะยกปืนขึ้นมายิงต่อสู้นะครับแต่ยังไงมันก็ยิงไม่ถึงอยู่แล้วแหละแต่ส่วนใหญ่นะครับคนที่กำลังวิ่งหนีครับซึ่งกล้องที่เราถ่ายไปเนี่ยก็จะเป็นกล้องที่แบบสแกนความร้อนอ่ะเออเราจะไม่ได้เห็นเป็นตัวตัวนะครับหรือว่าเห็นเป็นคนๆที่วิ่งไปวิ่งมาเราจะเห็นเป็นกลุ่มความร้อนครับที่วิ่งไปวิ่งมาเพื่อนๆลองนึกภาพนะครับเวลาดูหนังฝรั่งอะไรพวกนี้นะครับที่มีเครื่องสแกนความร้อนเนี่ย feel ประมาณนั้นเลยนะครับ หลังจากนั้นครับก็ได้มีการ พูดกันนะครับใน cockpit นักบินเนี่ยก็แบบว่าปล่อยอะไรไปแล้วนะครับเออโจมตีเป้าหมายอะไรไปแล้วนะครับหลังจากนั้นก็มีการ confirm ครับว่า hit target นะครับจากเครื่องบินลำที่ตรวจการหลังให้เราอยู่นะครับบอกว่า hit target นะครับหลังจากนั้นก็มีแสงวาบครับขึ้นมานะครับในบริเวณหน้าจอ cockpit ของนักบินนะครับนั่นก็คือแสงวาบเป็นไฟสีแดงแล้วก็ออกฟ้าๆนิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็วูบไปนะครับคลื่นความร้อนนะครับที่วิ่งกระจายตัวอยู่ในทีแรกก็นอนแน่นิ่งไปสักพักก็เริ่มซีดเย็นลงหายไปหลังจากนั้นครับเครื่องบินกริพเพนเรานั้นก็ได้มีการ deploy กลับมายังกองบินครับเพื่อเอามาลงจอดนะครับแล้วก็เช็คความเสียหายเช็คความพร้อมเพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจในครั้งต่อไปครับและนี่ก็คือการใช้ระเบิดจริงนะครับการโจมตีครั้งแรกของกริพเพนไทยในการปฏิบัติภารกิจการรบจริงครั้งแรกของไทยครั้งแรกของโลกในส่วนของกริพเพนครับและนี่ครับก็คือจุดเริ่มต้นครับของการ ใช้กำลังรบจริงหรือว่าการสู้รบจริงๆของ Gripen ครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นครับก็ยังมีเที่ยวที่สองครับในการปฏิบัติภารกิจต่อนะครับนั่นก็คือมีการขอนะครับให้โจมตีนะครับไอ้ส่วนที่สนับสนุนของทางฝั่งกัมพูชานะครับรวมไปถึงฐานยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อะไรต่างๆนะครับที่ทางกองทัพบกนะครับเขาได้มีการร้องขอมาและก็ได้มีการใช้ saab สามสี่ศูนย์นะครับที่เป็นของแถมหรือ Offset Policy ที่ทาง sweden เขามอบให้เรามาเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการส่ง saab นะครับเพื่อจะบินตรวจการนะครับแล้วก็ลิงก์ข้อมูลกับ Gripen นะครับจนไปพบนะครับว่าฐานเก็บ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับหลังจากนั้นครับเมื่อได้พิกัดได้เป้าหมายเราก็มีการส่ง Gripen ครับเข้าไปเสิร์ฟ จี บี ยู นะครับเพื่อที่จะทำลาย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของทางฝั่งกัมพูชานั้นขึ้นไปนะครับอีกสามเที่ยวบินกันเลยทีเดียวนะครับและก็สามารถโจมตีได้ตรงเป้าหมายนะครับก็คือ complete ทุกเป้าหมายนะครับที่ Gripen นั้นลงไปปฏิบัติภารกิจเองนะครับในส่วนนี้แอดต้องขอบอกนะครับว่า Gripen เนี่ยจะมีบทบาทไม่ค่อยเยอะมากนะครับในภารกิจครั้งนี้หรือว่าในการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาในรอบนี้นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่า Gripen เนี่ย มันเป็นเครื่องบินที่สามารถบรรทุกน้ำหนักได้น้อยกว่า เอฟ สิบหก นะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญของเขานะครับเขาเป็นเครื่องบินใหม่และที่สำคัญก็คือเวลาบินรบแต่ละครั้งนะครับเรามีการวิเคราะห์หรือว่าการเช็คข่าวอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ภารกิจที่ต้องการความแม่นยำจริงๆนะครับส่วนใหญ่เราจะใช้ เอฟ สิบหก ในการโจมตีแทนนะครับเพราะว่าระเบิดที่เราใช้เนี่ยของ Gripen นะครับมันจะมีราคาค่อนข้างสูงกว่านะครับถึงแม้ว่าไทยเราจะผลิตได้นะครับแต่ว่าเรายังผลิตเข้ามาแบบไม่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 คงคลังเยอะมากอ่ะเออนะครับถ้าเทียบกับของ เอฟ สิบหก ที่เราได้ผลิตมากว่า สี่สิบ ปีก่อนหน้าเนี่ยเราผลิตเข้ามาผลิตเข้ามานะครับมันจะมีคงคลังมากกว่านะครับเพราะงั้น Gripen เลยเลือกใช้นะครับที่เป้าหมายแบบต้องการความแม่นยำจริงๆแล้วก็ต้องการทำลายให้ราบคาบจริงๆนะครับเอาเป็นว่า first strike first combat นะครับสองร้อยอย่างต่ำแอดขอพูดแค่นี้พอนะครับสองร้อยอย่างต่ำนะครับแต่ทางฝั่งกัมพูชาก็บอกว่าห้าคนนะเออเอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับผลงานครั้งแรกนะครับในการรบจริงของ Gripen ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านแอดเล่าให้ฟังแล้วนะเอาเป็นว่าอย่ามางอแงกันนะหายไปเดือนนึงใครหายไปก็ฝากกลับมาติดตามกันด้วยเด้อนะครับแอดกลับมาแล้วตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นหวัดอยู่นิดหน่อยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะทำคลิปเล่าเรื่องราวต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ First Combat ของ Gripen ก็อย่าลืมครับแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆนะครับผ่านใต้คอมเมนต์เลยแอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกัน และที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย